Bplus ERP เวอร์ชัน3 บันทึกเอกสารสินค้าฉับไว ด้วยระบบจัดการสินค้าอัจฉริยะจาก Bplus ERP เพียงค้นหาสินค้าที่ต้องการบันทึกเอกสาร เลือกตำแหน่งจัดเก็บที่ต้องการออกเอกสาร ระบบจะแสดงรายการสินค้าและจำนวนคงเหลือให้ทราบในทันที บันทึกรายการได้ไม่จำกัด เพิ่มประสิทธิภาพการบันทึกรายการสินค้าฉับไว ด้วย Bplus ERP Bplus ERP ช่วยให้การบันทึกเอกสารสินค้ารวดเร็วและแม่นยำ ค้นหาสินค้า เลือกตำแหน่งตัดสต็อก และตรวจสอบจำนวนคงเหลือได้ทันที พร้อมเสริมความสามารถในการบันทึกรายการได้หลายรายการในครั้งเดียว ไม่จำกัดจำนวน ช่วยประหยัดเวลา และเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานอย่างมีประสิทธิผล ตัวอย่างการใช้งาน 1. ค้นหาสินค้าที่ต้องการบันทึกเอกสาร 2. เลือกตำแหน่งจัดเก็บที่ต้องการออกเอกสาร 3. ระบบจะแสดงรายการสินค้าและจำนวนคงเหลือ 4. เลือกรายการสินค้าที่ต้องการบันทึกเอกสาร สามารถเลือกรายการสินค้าได้หลาย ๆ รายการเพื่อออกเอกสารได้รวดเร็วขึ้น 5. ระบบจะบันทึกเอกสารให้โดยอัตโนมัติ ประโยชน์ที่ได้รับ ลดระยะเวลาการทำงานในแต่ละขั้นตอนการบันทึกเอกสาร ทำให้พนักงานสามารถโฟกัสกับงานที่มีมูลค่าสูงขึ้น ลดความผิดพลาด การลดข้อผิดพลาดในการบันทึกเอกสารช่วยลดปัญหาที่อาจเกิดขึ้นเช่น ขายสินค้าที่ไม่มีสินค้าคงเหลือพอขาย ซึ่งสามารถช่วยให้การดำเนินงานราบรื่น และสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้า ประหยัดเวลา ช่วยให้พนักงานทำงานเสร็จได้ไวขึ้น ส่งผลให้สามารถจัดการงานอื่น ๆ ด้วย Bplus ERP คุณจะสามารถจัดการงานได้อย่างรวดเร็วแม่นยำ และช่วยให้ธุรกิจของคุณเติบโตได้อย่างมั่นคง สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายขาย 0852345980 Line @SALEBPLUS